ศาลที่อิสตันบูลนะครับซึ่งเมื่อก่อนศาลรัฐธรรมนูญเขาเนี่ยพยายามรบกับเออร์โดกานแต่ตอนหลังเออร์โดกานเขาเปลี่ยนที่มาของศาลรัฐธรรมนูญจนศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่เล่นงานเขาแล้วแต่ปรากฏว่าเออร์โดกานเนี่ยดันกลายเป็นผู้นำ autocrat ซึ่งใช้กลไกในการยุบพรรคได้เป็นแล้วก็ไปมาฝ่ายที่โดนเนี่ยคือฝ่ายค้านนะฮะ Court annuls Istanbul Congress of Turkey's main opposition party and dismisses officials นะฮะศาลรัฐธรรมนูญของตุรกีจัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญคริสตศักราช 1961 มีอำนาจหลักๆคือตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายและคำสั่งฝ่ายบริหารพิจารณาคดีสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานแล้วก็มีอำนาจไปถึงยุบพรรคการเมืองด้วยหากพบว่าพรรคใดกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญเช่นล้มล้างระบอบประชาธิปไตยละเมิดหลัก secular หลักรัฐฆราวาสหรือเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายก็สามารถถูกยุบได้ศาลรัฐธรรมนูญตุรกีเคยยุบพรรคฝ่ายค้านหลายครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคราฟาในปี 1998 พรรควาซีเลในปี 2001 แล้วก็คดีพรรค Pro Kurdish นะฮะซึ่งถูกมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยชาวเคิร์ดเนี่ยก็โดนยุบไป 2 พรรคนะฮะพรรคฮาเดปและพรรค DTP ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ตุรกีเขามีคำวินิจฉัยออกมาเพิกถอนการประชุมใหญ่ระดับจังหวัดอิสตันบูลอย่าถามผมว่าการเพิกถอนการประชุมใหญ่มันมีผลอย่างไรแต่ผมเข้าใจว่าการประชุมใหญ่มันเป็นการประชุมเพื่อลงมติ เพื่อเลือกบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเป็นคอนเกรสอะคราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญตุรกีมีคำสั่งเพิกถอนการประชุมใหญ่ระดับจังหวัดอิสตันบูลประชุมใหญ่ของพรรค CHP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในนครอิสตันบูล เมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 เพิ่งมีคำสั่งเพิกถอนผลประชุมใหญ่ โดยให้เหตุผลว่ามีความไม่ชอบด้วยขั้นตอนในการประชุมมีการใช้เงินสดจูงใจผู้แทน มีการซื้อเสียงผู้แทน เพื่อให้ลงมติในที่ประชุม ผลก็คือ โอเคเข้าใจละ เป้าหมายคืออีกคนซึ่งเป็นหัวหน้าสาขาอิสตันบูล ของพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งน่าจะเป็นหอกข้างแคร่ของเออร์โดกาน คือการยกเพิกถอนผลการประชุม คอนเกรส ของนครอิสตันบูลของพรรคฝ่ายค้านพรรค CHP เนี่ย ผลของการยกเลิกการประชุมก็คือทำให้มีการปลดนายออเซอร์เซลิกนะฮะออสเกอร์เซลิกเนี่ย ซึ่งเป็นตัวแทนสาขาอิสตันบูลของพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ปลดคณะกรรมการบริหารซึ่งมาจากการประชุมในรอบนั้นทั้งหมดก็ต้องมีการเลือกอีกรอบพูดง่ายๆศาลได้แต่งตั้งเกอร์เซลทีเคนซึ่งเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรค CHP ฝ่ายค้านเนี่ยมาเป็นหัวหน้าสาขาอิสตันบูลชั่วคราวแทนไปก่อน ส่วนผู้แทนราว196 คนมาจากการประชุมดังกล่าวก็ถูกปลดเช่นกัน ผลสะเทือนเหมือนกันนะฮะคำตัดสินในรอบนี้ถูกมองว่าเป็นการกดดันและการบ่อนทำลายพรรคฝ่ายค้านหลักของตุรกีโดยเฉพาะก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีในอังคาราในวันที่ 15 กันยายนที่อาจจะถึงขั้นมีการเพิกถอน ที่อาจจะถึงขั้นมีการเพิกถอนการประชุมใหญ่ของพรรคทั้งประเทศที่เลือกออสการ์โอเซลเป็นหัวหน้าพรรคและอาจจะทำให้คาเมล คาลิกดาโรกลูอดีตหัวหน้าพรรคกลับมามีตำแหน่งได้โอเคผม get ละ คือมัน มีแกนนำคนหนึ่งซึ่งค่อนข้างมี charisma มี network มีเครือข่ายและมีอิทธิพลมีบารมีที่ และมีเสน่ห์ต่อประชาชนที่เขาเนี่ยได้รับการเลือกขึ้นมาให้เป็นตัวแทนพรรคและจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในรอบหน้าด้วยแล้วเออร์โดกานต้องการที่จะเคลียร์ ไอ้ชุดกรรมการบริหารและผู้บริหารและก็หัวหน้าแต่ละคนซึ่งสามารถดึงคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนชาวตุรกีได้เออร์โดกานต้องการเคลียร์ส่วนนั้นออก แต่ที่เขาด่ากันก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ ตุรกีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เป็นนกลไกซึ่งเอาไว้ใช้ในการจัดการพรรคอย่างเออร์โดแกนนี่แหละ เป็นนกลไกซึ่งเอาไว้ใช้ในการจัดการพรรคอย่างเออร์โดแกนนี่แหละ พรรคอย่างเออร์โดแกนคือพรรคซึ่งถูกมองว่าอยู่ตรงข้ามกับ concept รัฐฆราวาสเป็นพรรคซึ่งต้องการใช้ศาสนาอิสลาม ในปีกหนึ่งในการหาเสียงอะไรเงี้ย แต่ว่าไปมาศาลรัฐธรรมนูญระยะหลังเนี่ยพอเปลี่ยนขั้วเนี่ยกลายเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะว่าอำนาจนำในตุรกีเปลี่ยนไปแล้วไงอำนาจ คืออย่างนี้ ปัญหาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในหลายประเทศคืออะไร เมื่อก่อนเนี่ยในเวลาที่เออร์โดแกนยังไม่เป็นใหญ่เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีไว้กำจัดคนอย่างเออร์โดแกน แต่พอเออร์โดแกนเป็นใหญ่เนี่ยเผลอๆตอนนี้เออร์โดแกน capture ศาลรัฐธรรมนูญไปแล้ว ผมย้ำอีกครั้งนะครับประเทศใดก็ตามรวมทั้งประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมีนักออกแบบรัฐธรรมนูญตั้งแต่สมัย 40 แล้วหลายคนไม่เคยเข้าใจสิ่งนี้บังเอิญผมไม่อยู่ตอนนั้นผมเรียนหนังสืออยู่แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้คุณปฏิเสธไม่ได้ มันไม่มีทางให้มีองค์กรที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วมีอำนาจ ตรวจสอบมีอำนาจชี้มูลมีอำนาจตัดสินอะไรเงี้ย มันไม่มีทางซึ่งคุณจะออกแบบกลไกพวกนี้ขึ้นมา แล้วหนึ่ง ไม่ให้รับผิดชอบต่อประชาชนผ่านการเลือกตั้ง แล้วเสร็จแล้วคุณหวังว่าจะเป็น องค์กรซึ่งไม่ถูกยึดหรือ capture โดยอีกอำนาจหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าในประเทศ นี่เป็นที่ผมพูดคือ basic fact เป็นความจริง ของมนุษย์ แทบจะในทุกประเทศ พอมีการสร้างกลไกโดยเฉพาะในเมืองไทยด้วย พอคุณสร้างกลไกขึ้นมาแล้วคุณบอกว่าอันนี้ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง อันนี้มีกระบวนการการคัดสรรกัน เลือกกันหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณคิดว่า องค์กรนั้นน่ะ จะอิสระ แล้วก็ไม่ถูกอำนาจอื่นในประเทศซึ่งใหญ่กว่า มายึดไปเนี่ยเอาไว้ใช้ในการสั่งการถ้าคุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณโง่ คุณแค่โง่ไม่มีอะไรมาก หรือไม่อาจจะไม่โง่แต่คือขาดความรู้ สิ่งที่คุณคิดว่ามันจะเป็นในทางทฤษฎีมันไม่มีทางเป็นเพราะว่าในชีวิตจริงของมนุษย์ในประเทศนี้ เหนือฟ้ายังมีฟ้า ในประเทศไทยมีอำนาจในทุกแห่งหน ถ้าคุณออกแบบองค์กรขึ้นมาแล้วคุณโง่พอที่จะบอกว่าองค์กรอิสระ เพราะว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง มันเป็นไปได้3ทางหนึ่งคือโง่มากสองคือไม่มีความรู้สามคือ ต้องพูดไปว่าอิสระ แต่แท้ที่จริงแล้วลึกๆตั้งใจออกแบบมาให้ขึ้นกับอีกอำนาจหนึ่ง ซึ่งใหญ่กว่า องค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือกรณีตุรกีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเผลอๆอยู่ใต้เออร์โดแกนไปแล้ว และเออร์โดแกนต้องยึดศาลรัฐธรรมนูญมาเพราะเมื่อก่อนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชอบเล่นงานพรรคของเออร์โดแกนโดนยุบไปแล้วพรรคเมื่อก่อนอะพรรคอะไรลืมชื่อละสมัยอับดุลลากูยังอยู่อะ เมื่อก่อนศาลรัฐธรรมนูญต้องยุบพรรคของฝั่งเออร์โดแกนเพราะว่ามองว่าฝั่งเออร์โดแกนนี่แหละต่อต้าน รัฐฆราวาส จะใช้ศาสนาอิสลามมาช่วยหาเสียงซึ่ง ก็ทำบ้างในระดับหนึ่ง นะฮะสร้างมัสยิดอะไรเยอะแยะโอเค แต่ยิ่งใหญ่จริงนะไม่มีใครกล้าลบหลู่เออร์โดแกน ขนาดแชมป์ยังโดนเลยรอบนั้นนะที่ช่อง3นะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่า ผมเราจะบอกว่าในเมืองไทยคุณออกแบบอะไรมาในที่สุดมันมีอำนาจซึ่งใหญ่กว่ามา capture ไป คำตัดสินนี้ถูกมองว่าเป็นการกดดันและบ่อนทำลายพรรคฝ่ายค้านหลักของตุรกีโดยเฉพาะก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีในอังการา เกี่ยวกับหัวหน้าพรรคนะฮะ ก็นักวิจารณ์มองว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมืองผ่านตุลาการส่วนฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่าศาลมีอิสระ ศาลตุรกีเพิกถอนการประชุมพรรคฝ่ายค้านโอเคเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่คนมองไงเออร์โดแกนเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ฝ่ายธรรมะ ในทางปฏิบัติเออร์โดแกนก็ยังอยู่ฝ่ายธรรมะแต่ว่ามันเป็นฝ่ายธรรมะในแบบที่พร้อมใช้อำนาจ